สวัสดีนักเรียนม.6 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนแสดงลำดับนะครับ การเขียนแสดงลำดับเนี่ยมีอยู่ด้วยกันอยู่หลายแบบนะ เดี๋ยวมารู้จักแต่ละแบบกันนะครับ ว่าเวลาเรามีตัวเลขเรียงกันเป็นลำดับเนี่ยเราเขียนอธิบายได้แบบไหนบ้างนะครับแบบแรกครับก็คือการเขียนแสดงลำดับโดยเขียนแจกแจงพจน์นะครับแจกแจงพจน์ของลำดับเป็นอย่างไรนะครับ เรามาวิเคราะห์กันนะ ตัวอย่างเช่นครับฝากเงินกับธนาคารออมสินสัปดาห์ละ150 บาท จำนวนเงินฝากในธนาคารออมสินเนี่ย5 เดือนแรกสามารถเขียนเป็นลำดับได้ดังนี้ นะครับ ในข้อนี้นะครับโจทย์สนใจ เงินฝากในบัญชีธนาคาร5 เดือนแรก แสดงว่า A1 ของเราคือเดือนที่ 1 A2 คือเดือนที่ 2 A3 คือเดือนที่ 3 A4 คือเดือนที่ 4 และ A5 คือเดือนที่ 5 นะครับเรามาวิเคราะห์กันโจทย์บอกว่า ธนาคารฝากเงินธนาคารออมสินเนี่ยสัปดาห์ละ150แสดงว่าสัปดาห์ละ150เดือนหนึ่งมีประมาณ4 สัปดาห์ดังนั้นก็คูณไป4 สัปดาห์ก็จะได้เท่ากับ1 เดือนเนี่ยมีเก็บเงินได้600 บาท นะครับดังนั้นสามารถเขียนเป็นลำดับได้ดังนี้5 เดือนแรกครับเดือนแรกก็ต้องได้600 บาท พอเดือนที่2รวมกันเป็น 1,200 บาท เดือนที่3ครับ 1,800 บาท เดือนที่4 2,400 บาท เดือนที่5 3,000 บาทนั่นเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเขียนแสดงลำดับของโจทย์ลักษณะนี้นะครับต่อไป จำนวนเต็มตั้งแต่1ถึง100เขียนเป็นลำดับ ได้อย่างไร1ถึง100ครับของบัญชีธนาคารเนี่ยมีอยู่5ตัว เพราะ5 เดือน นะครับแต่ตรงนี้ข้อที่2ครับจำนวนเต็มตั้งแต่1ถึง100เขียนเป็นลำดับ มันเยอะนะครับเราเลยย่อได้ครับ ก็โดยการเขียนจำนวนเต็มตัวแรกก็คือ1ตัวที่2คือ2 3ไปเรื่อยๆใช่ไหมถึงตัวสุดท้ายคือ100เราก็จะได้อย่างนี้เลย นะครับนี่คือการเขียนแสดงลำดับเขียนให้เห็นครับ แล้วก็สามารถคาดการณ์ได้ว่า อนาคตจะเป็นลำดับเป็นตัวเลขตัวต่อไปคืออะไร นะครับ อย่างน้อยเราต้องเขียนสัก3ตัว นะ4ตัว5ตัวก็แล้วแต่เรานะครับ ต่อไปครับการเขียนแสดงลำดับโดยเขียนพจน์ทั่วไปของลำดับ มันเป็นอย่างไรข้อนี้นะครับใช้โจทย์เดิมเลยครับ เขาบอกว่าเขาสนใจแบบเขียนแบบพจน์ทั่วไป นะครับพจน์ทั่วไปคืออะไรก็คือ an นั่นเอง เรามาเขียนให้เป็น an กัน นะครับข้อแรกครับ an จะเท่ากับอะไร เงินฝากธนาคารออมสินสัปดาห์ละ150 บาท จำนวนเงินฝากในธนาคารเดือนที่ n เขาสนใจเป็นเดือนอีกแล้วนะครับเดือนที่ n เมื่อกี้บอกแล้วว่าเดือนแรก600 บาทเดือนที่2 1,200 บาท ดังนั้นแต่ละเดือนเนี่ยมี เพิ่มขึ้น เดือนละ600 บาท ใช่ไหมดังนั้นเราก็ใช้600เนี่ยคูณกับเลขเดือน นะครับเดือนที่1ก็600คูณ1ได้600เดือนที่2ก็600คูณ2ได้1,200นะครับดังนั้นแน่นอนครับพจน์ที่ n หรือพจน์ทั่วไปของเราก็คือ600คูณกับเลขเดือน เลขเดือนของเราก็คือ n ในที่นี้ นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราแทนค่า a1 ลงไป ตรงนี้ก็จะกลายเป็น a1 เท่ากับ600คูณ1ก็คือ600นั่นแหละ นะครับเพราะมันเป็น a2 ตรงนี้ก็จะได้เป็น600คูณ2ก็คือ 1,200 นั่นเองนะครับเราก็จะได้พจน์ที่ n ออกมาอย่างนี้ ต่อไปครับจำนวนเต็มตั้งแต่1ถึง100เขียนเป็นลำดับ อย่างไรนะครับเขียนให้เป็นอยู่ในรูป bn แล้วกันข้อนี้ bn an กับ bn เหมือนกันนะครับก็คือพจน์ที่ n เหมือนกันหรือพจน์ทั่วไปเหมือนกัน ของลำดับ ดังนั้นครับ ลำดับที่1ครับเมื่อกี้เราบอกแล้วลำดับที่1คือ1ลำดับที่2คือ2ลำดับที่3คือ3ลำดับที่4คือ4ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับดังนั้นเลขลำดับ กับ จำนวนเต็มที่แสดงออกมาก็คือตัวเดียวกันดังนั้น bn เท่ากับ n ได้เลย นะครับลองดูครับb1 ก็จะได้1 b2 ก็จะได้2ก็อย่างนี้เลยแทนค่า n ลงไปนะครับ ต่อไปครับ รูปแบบที่3การเขียนแสดงลำดับโดยใช้ความสัมพันธ์เวียนเกิด อันนี้ก็ครูได้ยกตัวอย่างลงในแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนลองคิดดูแล้วนะครับอันนั้นก็จะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์เวียนเกิดที่จะต้องใช้พจน์ก่อนหน้ามาคำนวณเพื่อหาพจน์ถัดไป นะครับถ้าไม่มีพจน์ก่อนหน้ามาไม่สามารถคำนวณหาพจน์ถัดไปได้ นี่แหละนี่คือลักษณะของความสัมพันธ์เวียนเกิดมาดูตัวอย่างความสัมพันธ์กันนะครับแล้วนักเรียนจะแปลความหมายของความสัมพันธ์นี้ได้อย่างไร นะ ข้อแรกครับ กำหนด an นะครับ ซึ่ง a 1เท่ากับ 2 an เท่ากับ an ลบ1บวก 3 เมื่อ n มีค่าตั้งแต่ 2 ขึ้นไปนะครับ โจทย์กำหนดมาให้แล้ว 1 อย่างก็คือ a 1ให้มาแล้วนะครับ และก็ให้ an มาตามลักษณะข้างหลังนี้นะครับตามเงื่อนไขข้างหลังนี้ เขาบอกจงหา 5 พจน์แรกของลำดับนี้ พจน์ที่ 1 มีแล้ว โจทย์ให้ a 1เท่ากับ 2 นะครับ ต่อไปเราจะต้องไปหาพจน์ที่ 2 a 2คืออะไร a 3 a 4 a 5คืออะไรนะครับเขาให้หา 5 พจน์แรก ดังนั้นเริ่มที่ a 2กัน a 2ครับ แล้วก็แทนค่าลงไปนะครับ ในสูตรนี้ ในเงื่อนไขนี้นะครับ เราก็จะได้จาก an กลายเป็น a 2ก็จะได้เท่ากับ a 2ลบ1บวก 3 ซึ่ง a 2ลบ1ก็คือ a 1เอามาบวก 3 นั่นเองนะครับ a 1คืออะไร a 1โจทย์ให้มาแล้วว่า a 1มีค่าเท่ากับ 2 ดังนั้นได้เป็น 2บวก 3 ตอบ 5 ครับแล้วเดี๋ยวมันเวียนเกิดอย่างไรมาดูครับ a 3ครับ a 3เกิดจาก a 3ลบ1บวก 3 ตามเงื่อนไขเดิม นักเรียนก็จะได้เป็น a 2บวก 3 เห็นไหมว่ามันจะต้องใช้พจน์ก่อนหน้าอีกแล้ว พจน์ก่อนหน้าเราคือ a 2ซึ่ง a 2หาค่าได้แล้วคือ 5 เอามาบวก 3 ครับ นักเรียนก็จะได้เป็น <coughs> 8 นะต่อไปครับ ครูถามว่าถ้าครูให้นักเรียนไปหา a 5เลยจะหาได้ไหม a 5คือ a 5ลบ1บวก 3 เท่ากับ a 4บวก 3 a 4ยังไม่ทราบใช่ไหม นั่นแหละครับ ปัญหาของมันอยู่ตรงเนี้ย เราไม่สามารถหาพจน์ที่เราต้องการได้ถ้าเราไม่รู้พจน์ก่อนหน้ามันนะครับดังนั้นเราไปหา a 4ครับ a 4ก็แทนค่าในสูตรครับ a 4ลบ1บวก 3ก็จะได้เท่ากับ a 3บวก 3เท่ากับ 8บวก 3 มีค่าเท่ากับ 11 และนักเรียนก็สามารถหา a 5ได้โดยการแทน a 4ลงไปคือ 11 เอามาบวกอีก 3 ครับ ได้เท่ากับ 14 ดังนั้นนักเรียนก็สรุปคำตอบได้แล้วนะครับว่า5พจน์แรกของลำดับนี้คือนะครับ อะไรบ้างนะครูที่ไม่พอนะครับ ขอต่อตรงนี้เดี๋ยว 5 พจน์ แรก ของลำดับ นี้คือ ต่อไปครับคือ 5 8 11 และ เดี๋ยวนะพจน์ที่ 1 ครับพจน์ที่ 1 คือ 2ลืมไปแล้วและ 14 ครบและ 5 พจน์แรกของเรา นะครับ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างหนึ่งครับเป็น bn ซึ่งเขาให้ b 1 เท่ากับ 1 ให้มาแล้วนี่ 1 ตัวครับตัวพจน์แรกของเรา และ bn เท่ากับ n คูณกับ b n ลบ1เมื่อ n มีค่ามากกว่า 2 มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ก็คือเริ่มที่ 2 ขึ้นไป นะครับอย่าลืมนะครับตัว n ของเราจะมีค่าเป็น จำนวนเต็มบวกเสมอนะเพราะเป็นเลขพจน์ด้วยว่าพจน์ที่ 1 2 3 คือจำนวนนับนั่นแหละครับ นะครับเขาบอกให้หา 6 พจน์แรกของลำดับนี้เอามาหา 6 พจน์แรกกันครับดังนั้นนักเรียนจะต้องไปหา a 2 ไม่ใช่ b นะครับb 2 b 3 b 4 b 5 และ b 6 กัน มาหากันครับ b 2ก็แทนค่าลงไปในฟังก์ชันที่เขาให้มาก็คือ b ไม่ผิดแล้ว b 2เท่ากับ 2 คูณกับ b 2ลบ1ใช่ไหม b 2ลบ1ก็มีค่าเท่ากับ b 1นั่นแหละ เอามาคูณกันครับได้เป็น2คูณ1มีค่าเท่ากับ2นะ ต่อไป b 3ครับ b 3ก็คือ3คูณ b 3ลบ1นักเรียนจะได้เป็น3คูณกับ b 2เท่ากับ3คูณ b 2คือ เพิ่งหามา2นะครับก็จะตอบเท่ากับ6นั่นเองนะB 4 B 5 B 6ลองหาดูนะครับ นักเรียนลองทำดูนะครับ ถ้านักเรียนแทนค่าได้ถูกต้องนะครับแทนค่าใน เงื่อนไขที่โจทย์ให้มาตัวนี้นะครับแทนได้ถูกต้องแล้วนักเรียนก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องด้วยนะครับ คำตอบที่ถูกต้อง มาดูครับ B4 คืออะไร นะครับ นักเรียนก็จะได้เป็น 24นะครับ ลองแทนค่าดูนะ ต่อไปก็ B5 ลองแทนค่าดูนะครับ B5 ได้เท่ากับ 120 B6 ได้เท่ากับ 720 นั่นเองนะครับนักเรียนก็ลองดูนะและนักเรียนก็มาสรุปครับ <coughs> ตอบครับ 6 พจน์ แรก ของลำดับ นี้คือก็ตอบไปครับมีเริ่มที่ 1 เลยครับ 1 2 6 24 120 720 นั่นเองนะครับนั่นก็จะได้คำตอบอย่างนี้ นะ ต่อไปครับ การเขียนแสดงลำดับโดยบอกเงื่อนไขมาหรือสมบัติมาอันนี้ก็นักเรียนก็น่าจะเคยเจอมาแล้วนะครับ เหมือนอย่างเช่นอันแรกครับ an เป็นจำนวนคู่บวก ตัวที่ n ของลำดับดังนั้นครับคู่บวกครับคู่ก่อนจำนวนคู่คืออะไรบ้าง จำนวนคู่ก็คือ 2 4 6 8 10นี่ไปเรื่อยๆใช่ไหมถามว่า0เป็นจำนวนคู่ไหม0ก็เป็นครับ ลบ2อ่ะเป็นครับลบ4เป็นครับเป็นจำนวนคู่ครับลบ6เป็นครับลบ8ไปเรื่อยๆทางนี้ก็เป็นจำนวนเต็มครับแต่สิ่งที่โจทย์ต้องการคือจำนวน คู่บวกครับคู่บวก นั้นคู่บวก0ไม่ใช่เริ่มที่2 4 6 8 10ฝั่งนี้นะครับดังนั้นลำดับคือลำดับอะไรก็ใส่ให้เขาด้วยนะครับ2 4 6 8ไปเรื่อยๆใส่10ด้วยก็ได้นะครับ นักเรียนก็จะได้ความสัมพันธ์ออกมาลักษณะนี้นะครับต่อไปครับข้อ2ครับ bn เป็นจำนวนเฉพาะตัวที่ n ของลำดับดังนั้นจำนวนเฉพาะครับ แน่นอน นะเรานึกถึงจำนวนเฉพาะปุ๊บนักเรียนก็จะบอกได้เลยว่าอะไรบ้างเป็นจำนวนเฉพาะ นะครับมันก็เริ่มที่2 3 5 7 11 13แล้วก็หาไปเรื่อยๆนะครับมันก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดมาให้ นะครับว่าอะไรเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง ต่อไปครับทศนิยมตำแหน่งที่ n ของรูท2ดังนั้นเราต้องมาหารูท2ก่อนครับรูท2มีค่าประมาณเท่าไหร่นะครับมาคำนวณกันก่อน เอาไหนล่ะ เพื่อความถูกต้องนะครับมา นี่ มาครับลบประวัติ root ครับ root 2ครับ มีค่าเท่ากับ1จุด นี้นะครับ1 4 1.414213562 4 แล้วก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจำนวนเขาเรียกอะไร รูท2เนี่ยมันเป็น จำนวนอัตรกยะนะครับ รูท2เท่ากับ 1.414 เมื่อกี้อะไรละ 2135 2135โดยประมาณนะครับ ยังมีต่อเรื่อยๆ ดังนั้นทศนิยมตำแหน่งที่ n ครับ แล้วก็เริ่มตำแหน่งที่1ทศนิยมตำแหน่งที่1ไม่ใช่เลข1นะครับ ตำแหน่งที่1คือ4ครับ ดังนั้นตัวแรกคือ4ตัวที่2คือ1ตัวที่3คือ4ตัวที่4คือ2 1 3 5อะไรก็ใส่ไปนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเลขหรือลำดับที่ออกมาจากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดมาให้ นะครับนักเรียนก็จะได้คำตอบอย่างนี้เลย ต่อไปครับเหลืออีก2ตัวครับลำดับ ที่เราควรรู้จักด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าลำดับฟิโบนัชชี หรือ Fibonacci sequence นะครับ มันเป็นลำดับอย่างไรนะ ลำดับฟิโบนัชชีนะครับจะต้องกำหนด2พจน์ก่อนหน้ามาให้ และนักเรียนจะหาพจน์ถัดไปได้เรื่อยๆนะครับโดยเงื่อนไขของมันคือให้เอาพจน์ก่อนหน้าตัวหนึ่ง กับพจน์ก่อนหน้าไป2ตัว นับย้อนไป2ตัวหน้ากับตัวหน้าตัวหนึ่งเอามารวมกันเราจะได้พจน์นั้น นะครับเป็นอย่างไรลองดูนะถ้าเราเริ่มที่ F1 มีอยู่แล้ว F1 คือ1 F2 ครับคือ1ครับเรามาหา F3 กันลองหา F3 ลองแทนลงไปในฟังก์ชันดูนะครับนักเรียนลองแทนในเงื่อนไขดูนะ F3 จะเท่ากับ F 3ลบ1บวกกับ F 3ลบ2นะครับมันก็คือ F 2บวกกับ F 1ก็คือเอา2ตัวหน้าบวกกันดังนั้นพจน์ที่3ของเราก็คือ2นั่นเอง นะครับเงื่อนไขต่อไปครับหาพจน์ที่4พจน์ที่4ก็คือเอาพจน์ก่อนหน้า2พจน์มาบวกกันก็เป็น3ต่อไปครับ5ต่อไป8ต่อไป 13 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยลักษณะของลำดับฟิโบนัชชีนักเรียนก็รู้จักมันด้วยนะครับว่ามันเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับนี่คือลำดับฟิโบนัชชี ต่อไปครับคล้ายๆกับฟิโบนัชชีครับมีชื่อว่าลำดับของลำดับลูคัสนะครับหรือว่า sequence of Lucas number นะครับ ลูคัสครับลักษณะของมันแทนด้วยตัว L นะ เขากำหนด L1 มาให้ครับก็คือ 1 L2 คือ 3 นะครับการหาลำดับถัดไปทำอย่างไรนะครับก็คือเอา2พจน์ก่อนหน้าครับมาบวกกันเหมือนเดิมดังนั้นพจน์ที่3ก็คือ 4 พจน์ที่4คือ 7 พจน์ที่5คือ 11 และก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับนี่คือลำดับของลูคัส ซึ่งลักษณะลูคัสกับฟิโบนัชชีคล้ายกันแค่จุดเริ่มต้นแตกต่างกันจุดเริ่มต้นของฟิโบนัชชีคือ1กับ1จุดเริ่มต้นของลูคัสคือ1กับ3และก็หาต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ นี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับนักเรียนตรงไหนไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ โอเคครับสำหรับคาบนี้ครูก็ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ